ไม่ทันแล้วนะฮะอย่าง flash flood นี่มาเนี่ยปุ๊บเดียวแล้วไปแล้วนะฮะ
มาลองมาดูนะครับ ฟังก์ชันมีกับการใช้ไลน์
พร้อมนะครับ 1 2 3ได้ครับ ตอนนี้ก็ ผ่านกฤษฎีกาแล้ว ราชกิจจา ครับ ก็ตอนแรกทาง
ทัศน์สรุปภาพรวมโครงการนักดิจิทัลพัฒนาเมืองรุ่นใหม่รุ่นที่ 2 กับ The Smart City Ambassador Gen 2 เชิญชมค่ะ
ที่เลี้ยงดูแลเขาตั้งแต่ต้นเนี่ยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลก็ไปหาพันธมิตรหรือเครือข่าย มาเพิ่มหรือพัฒนาทักษะที่จำเป็น ในอดีตนะครับว่าเราพูดถึงคำว่า Smart City เนี่ยเมืองไม่รู้เรื่องคือหมายความว่าไม่ใช่ว่า ไม่ฉลาดนะครับแต่ไม่รู้เรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีการประยุกต์ใช้อย่างถูกต้อง
พัฒนาเมืองนะครับเป็น Smart City หรือเมืองอัจฉริยะนะครับ เป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกเมืองครับซึ่ง เป็นหมุดหมายสำคัญของรัฐบาลในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเราสามารถพัฒนาทุกเมือง ในทุกจังหวัดทุกภูมิภาคให้มีความเจริญให้เป็นเมืองที่ทันสมัยน่าอยู่ครับ ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองก็จะหมดไปไม่ได้มา มีความสะดวกสบายหรือมีความเจริญอยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือเมืองใหญ่ๆเพียงเท่านั้นทุกเมืองต้องทันสมัยน่าอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆเทศบาลทุกจังหวัดทุกเมืองนะครับนี่คือหัวใจสำคัญของรัฐบาลที่เรามุ่งทำเรื่องโครงการ Smart City
จังหวัดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรัง จังหวัดตาก จังหวัดฉะเชิงเทราเมืองหัวหิน เมืองหล่มสัก เมืองสุไหงโกลก เมืองสเต็งนอก เมืองสะเดา เมืองสระบุรี ค่ะเทพราชนาย พวกเราคือพลังมากนะคะกับสมาร์ทอัจฉริยะ
วันนี้มารับมอบประกาศนียบัตร เชิดชูเกียรติดีเด่น ในเรื่องของเมืองริเริ่มการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ซึ่งเทศบาลนครพิษณุโลกได้ดีเด่นในเรื่องของ Smart Living ซึ่งเรามีโครงการจะทำโครงการบริการผู้สูงอายุ Senior Complex ที่จังหวัดพิษณุโลก
ไอมองกล้องพี่อะพี่ถ่ายกันเลยพี่แดง